โอ้ยละบุญเอ้ยบุญพลาสาง ก็ให้เป็นหนทางให้พี่น้องได้เที่ยวไต มีน้ำใจลังไหลมีปัจจัยให้ทุกมือคือเฮานั้น ได้เบิ่งกันได้ละนอนอีอี โอ้ยละนาน ละพี่น้องเอ๋ย มาอีกแล้วปัจจัยเด้อเอ้ยน้องพี่มีน้ำใจสามัคคีมีข้าวของเครื่องใส่มาให้ได้อยู่ศูนย์ เป็นพระคุณเหลือล้นเป็นกุศลผลมากอยู่มีแต่คนเอ็นดูผู้ดูแลพี่น้องในยามนี้บ่ปล่อยปา ละช่วงเวลายามยากฝากงามใจ เด้อใส่ให้ซอง ขอขอบคุณพี่และน้องที่มาของว่าเกี่ยวกัน ศูนย์กักกันในวันนี้มีศรัทธามาบริจาคมีของฝากมากล้นกุศลแท้แม่แน่นอน วัดหนองดุมหนองดวนเพิ่นกะล้วนชวนหมู่มาทำบุญ ได้อุดหนุนสารพัดที่นอนและหมอนมุง ร้านสิริสุวรรณให้เรื่องรุ่ง ไม้ประดุงก็ได้ซอยคอยดูแลอีกครั้งหวังให้ได้อยู่ดี มีน้ำดื่มตื้มด้วยให้รวยรวยโอ้ยย่อยิ่ง สิ่งใดดีให้เจ้า ได้สมเจ้าปรารถนา วัดป่าเมืองแก่ก็ได้ร่วมปัจจัยสี่พันกว่าทุกหัวละแหงทั่วหน้ากำมาพร้อมว่าลังโฮม ขอให้สมมาตรแมงแสงทองโอ้ยก้องคา ขอขอบคุณทุกศรัทธา ที่กรุณาในครั้งนี้สุขีทอน แม่นทุกคนเด้อละนาย โอ้ยละนา ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน เจ้าภาพทุกคนที่มีน้ำใจ หลั่งไหล มา โฮมบุญที่ศูนย์กักกัน ศูนย์ พักคอยของตำบลเมืองแก่ของเราขอได้รับความขอบคุณ ขออนุโมทนาสาธุ ครับ